แซนไม่กลัวรับคำท้าสาบานซัดเจ็บอัจฉริยะกล้าไหมเพ้อเจ้อไปไกลแล้ว คืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 แซนวิศาพัชพร้อมกับทนายได้เดินทางไปยังสน.ท่าข้ามเพื่อเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจพร้อมกับเปิดใจถึงประเด็นที่ถูกนายอัจฉริยะท้าให้สาบานผ่านทางช่อง YouTube โคนันเมืองไทยให้สาบานพร้อมคนบนเรือทั้งหมดไปสาบานที่วัดหงส์อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์อัปเดตล่าสุดแซนรับคำท้าสาบานอัจฉริยะแล้วโดยแซนได้พูดถึงนายอัจฉริยะว่าเมื่อนายอัจฉริยะหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์แซนยอมทำรับคำท้าอัจฉริยะให้สาบานแต่ขอทำในกรุงเทพแต่ไม่ไปที่ต่างจังหวัดไม่ไปที่วัดบุรีรัมย์ถ้าจะไปจริงๆขอจุดธูปที่หน้าบ้านพร้อมกันนี้ยังถามกลับว่านายอัจฉริยะกล้าทำแบบเดียวกันกับแซนไหมกล้าสาบานไหมว่าไม่ได้หวังอะไรจริงๆในการทำแบบนี้นายอัจฉริยะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อความยุติธรรมจริงหรือ นอกจากนี้แซนวิศาพัชก็ได้พูดอีกว่าอัจฉริยะเริ่มไปไกลเกินแล้วทำเดือดร้อนกันหมดสิ่งที่พูดเป็นความจริงกี่เปอร์เซ็นต์แซนก็สงสัยว่าไปทำอะไรให้นายอัจฉริยะไม่พอใจหรือเปล่าแซนลั่นอีกว่านายอัจฉริยะเพ้อเจ้อมีหลักฐานอะไรเอาออกมาให้หมดเลยแซนไม่กลัวสักอย่างมีอะไรก็พูดกันตรงๆได้นะคะแซนไม่กลัวคนทำผิดขอโทษแซนจบถ้าคนทำผิดขอโทษแล้วแฉแซนไม่โอเคแซนจะขอปกป้องศักดิ์ศรีแซนวิศาพัชกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T-News